สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการสร้างอาชีพแบบมีไอเดีย อาหารกล่องสร้างรายได้สู้โควิด สิบเก้า ค่ะ กับเราทั้งสองคนนะคะ
ใช่ครับ
ดิฉันพยาวทองศรีนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับ บัณฑิตพนุรัตน์นะครับ เชฟป๊อปนะครับ Food Specialist นะครับ ของบริษัทไทยกรีฟู้ดจำกัดมหาชนครับ
โอเค เรียกง่ายๆเชฟป๊อปกับพี่เยานะคะ
ใช่ครับ พี่เยาครับ
สัปดาห์ที่สามแล้วที่เรานำเมนูดีๆนะคะ
ใช่ครับ
และสัปดาห์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เรามีเมนูอะไรมาแนะนำคะ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำเป็นเมนูอาหารว่างยอดฮิตเลยก็คือไก่สเต๊ะนะครับ
ค่ะ
เนื้อสัตว์เราใช้เป็นเนื้อไก่นะครับ เพราะว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ไขมันต่ำด้วย
ว่าลักษณะของไก่เนี่ยย่อยง่ายด้วย
มาที่ส่วนผสมหลักๆก่อนเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ก็จะมีในวันนี้ผมใช้เป็นสันในไก่นะครับ
ค่ะ
สันในเนี่ยจะมีความชุ่มฉ่ำที่มากกว่าอกไก่ครับเราก็เลยเลือกใช้เป็นสันในมากกว่านะครับ
อ่า อ๋อ ค่ะ
แล้วต่อมาอันนี้เป็นผงหมักไก่สำเร็จรูปเลยนะครับ วันนี้เรามาแบบลดต้นทุนด้วย เพราะว่าถ้าเราหมักเองเนี่ยเราจะต้องซื้อเครื่องเทศเนี่ยประมาณ
อ่า
สี่ถึงห้า ชนิดเลยด้วยกัน
ค่ะ
อันนี้คือใช้แบบสำเร็จรูปก็ได้
สำเร็จรูปเลยนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากเปลี่ยนตัวเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย สามารถเพิ่มในส่วนของผงขมิ้นหรือว่าลูกผักชีคั่วเข้าไปหน่อยเพื่อดับดับกลิ่นคาวของเขานะครับ
อ๋อค่ะ
ต่อมานะครับ
ค่ะ
การที่มาทำน้ำจิ้มถั่ว วันนี้เราใช้เป็นน้ำพริกแกงมัสมั่นนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ถั่วลิสง
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีหัวกะทิเนี่ยลงไปผัดด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
และอีกอย่างหนึ่งเพื่อตัดความเลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นการทำน้ำอาจาด
ค่ะ
น้ำอาจาดก็ทำง่ายมากๆเลยนะครับ โดยการใช้น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำส้มสายชู
ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลทรายครับผม
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับสูตรนะคะส่วนผสมต่างๆก็ไม่ต้องกังวลนะคะเช่นเคยค่ะติดตามสูตรเหล่านี้นะคะผ่านทาง Facebook ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะนำสูตรเหล่านี้ค่ะลงใน YouTube ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างขั้นตอนทำอะไรยังไงเดี๋ยวเราลงไว้ให้ค่ะ
หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดีเราก็มีลงเหมือนกันนะฮะใน
ค่ะ อ่า
ทั้งสูตรทั้งวิธีทำแล้วก็สำหรับใครที่มีข้อสงสัยในการทำเมนูนี้เนาะหรือว่าอยากทำเมนูอะไรเนี่ยก็สามารถเม้นมาใต้คลิปนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยดีกว่าเนาะด้วยการหั่นไก่ก่อนนะครับ อย่างแรก
ค่ะ
อันนี้ก็คือสันในไก่นะครับที่เราซื้อมาจากตามห้างร้านปกติเลยเดี๋ยวเราจะมาหั่นไก่ก่อนนะครับสำหรับใครนะครับเริ่มทำอาหารทุกชนิดเลยควรล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าที่เราไม่ใส่ถุงมือกันเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวตัวไก่ตรงนี้เราจะไปผ่านกระบวนการทำความร้อนอีกทีหนึ่งครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออยู่แล้วเวลาหั่นนะครับเราก็จะหั่นให้คนละฝั่งกับด้านของเส้นใยของเนื้อนะครับเพื่อจะได้ไม่เหนียวครับพี่เอา
ตามห้างร้านค่ะ ความร้อน เพิ่มความปลอดภัย อื ม
เราก็จะหั่นเฉียง สี่สิบห้าองศาแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะดูดูขนาดชิ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับก็เราก็จะได้ชิ้นเนื้อแบบนี้เลย
ค่ะ ได้ชิ้น
แล้วก็เป็นตามต้านเส้นใยเขาเวลาเรากินเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกเหนียว
ค่ะ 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 มีบอกไหมคะว่าขนาดมันต้องแค่ไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ตัวปัจจัยหลักของเขาอะเราต้องดูที่ไม้ว่าเราอะเลือกใช้ไม้เล็กไม้ใหญ่
ค่ะคือต้องมามาเปรียบกับไม้อยู่ดี
จริงๆเต็มที่อันเนี้ยก็ประมาณสองชิ้นเท่านั้นเองของเนื้อไก่ก็จะเต็มไม้นี่แล้วครับ
ค่ะ เวลาที่เราจะเสียบ
ใช่แต่บางที่เขาจะขายไม้ละสองบาทถึงสามบาทเห็นไหมครับพี่ยาว
ค่ะค่ะ
อันนั้นเขาจะใส่แค่ชิ้นเดียวไม้เขาก็จะสั้นลงนิดนึงแต่วันนี้เราจะขายให้มัน
อ๋อ ค่ะ
up value ขึ้นมา
ค่ะใส่สองชิ้นต่อต่อหนึ่งไม้
ใช่ครับ หนึ่งไม้ครับ
ต่อหนึ่งไม้ สำหรับผู้ติดตามรับชมนะคะขออนุญาตให้กดไลค์กดแชร์นะคะส่งหัวใจรัวๆมาเป็นกำลังใจให้กับเชฟป๊อปกับพี่ยาวด้วยนะคะ กับรายการดีๆแบบนี้เราจะได้มีกำลังใจในการแบบนำเสนอเมนูต่างๆมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ
ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวผงหมักเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆจะมีสูตรอยู่คือหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยต่อเนื้อสัตว์ประมาณกิโลครึ่งครับ
ค่ะ เอ๊ะเชฟคะแล้วถ้าอย่างแบบถ้าเราไม่ใช้เนื้อไก่เราใช้อะไรได้อีกบ้าง
สามารถเปลี่ยนได้เป็น
ค่ะ
เนื้อหมูก็ได้เนื้อวัวก็ได้หรือว่าเป็นเรายังไม่เคยเห็นสเต๊ะทะเลถูกไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่เออ
เราก็ลองทำสเต๊ะทะเลก็ได้นะจริงๆทะเลสามารถใช้ตัวเดียวไก่ได้เลยเพราะตัวนี้ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็สุกง่ายด้วยให้ความร้อนแป๊บเดียวเท่านั้นเองก็สุกแล้วถ้าใช้เนื้อวัวหรือว่าเนื้อหมูเนี่ยอาจจะเพิ่มในส่วนของลูกผักชีคั่วแล้วก็
อ๋อ เออ ค่ะ ค่ะ
บุบุบุใส่เข้าไปหน่อยครับเพื่อดับกลิ่นคาวของเขาหน่อยใส่ตัวหัวกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีลงไปเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะหมดไหมคะอาจารย์
ไม่หมดครับพี่เยาใช้ประมาณแค่สองร้อยมิลลิลิตรเองครับแล้วก็เคล้า
ค่ะ
แบบนี้เลยนะครับพี่เยา
คนให้เข้ากัน
พอเราเคล้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็นำไปเข้าตู้เย็นครับประมาณครึ่งชั่วโมงเวลาเนื้อไก่เขาจะความเย็นนะครับมันจะช่วยทำให้เนื้อไก่มันชุ่มน้ำมากขึ้นแล้วก็ดูดตัวที่เราหมักเข้าไปเนี่ย
อ๋อค่ะ
เข้าไปในเนื้อเขาอะครับ
ค่ะก็เป็นเทคนิคที่เพิ่มขึ้นมาโอเคอันนี้ก็
โอเคต่อมานะครับระหว่างรอนี้เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มถั่วนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำอาจาดไปพร้อมกันเลย
โอเค ค่ะ
เพราะว่าอาจาดเนี่ยเราแค่ตั้งน้ำตาลทรายน้ำเปล่าน้ำส้มสายชูให้ละลายเท่านั้นเองแล้วก็ใส่เครื่องเคียงของเขาก็คือผักโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลย
เออ เออ โอเค ค่ะ
อย่างแรกนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ในส่วนของน้ำส้มสายชูเข้าไปนะครับ อ่าใส่น้ำตาลทรายครับ
เม้นใต้ เช่นเคยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดหัวใจมีคำถามส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะคะ
นำไปตั้งไฟนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเราที่ทำทำน้ำอาจาดก่อนเนี่ยเพราะว่าเราจะรอให้น้ำอาจาดเขาเย็นเพราะเวลามาใส่ผักพวกนี้ผักจะได้ไม่สลด
ค่ะ อ๋อ
ยังสวยอยู่
อันนี้วิธีการสังเกต
เราจะฟังเสียงจากตูดหม้อเห็นไหมครับว่าจะอันนี้ยัง
เวลาถ้า
มีเกล็ดอยู่นิดหน่อย นี่เห็นไหมครับได้เรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ แล้วก็เราต้องเอามาตั้งทิ้งไว้ให้เย็น
เดี๋ยวเราพักเขาไว้ให้เย็น
ต่อไปเป็นน้ำจิ้มสเต๊ะแล้วนะคะเครื่องปรุงอยู่นี่แล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะใส่อย่างแรกเลยเครื่องปรุงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะเดี๋ยวเราใส่ตัวหัวกะทิก่อน
ค่ะ เห็นจานต้องเขย่า
เพื่อให้เขาเข้ากันนะครับเพราะว่าเวลาเราทิ้งกะทิไว้สักพักนึงเนี่ย
อ่า เขาจะ
ตัวไขมันของหัวกะทิครับเขาจะลอยขึ้นมาด้านบนเราต้องเขย่าให้เขาเข้ากันก่อน
อ๋อ ค่ะ เออ
เหมือนกับกะทิสดเลยที่เราไปซื้อกันทำท้องตลาดเห็นไหมครับถ้าวางไว้นิ่งๆตัวหัวกะทิตัวไขมันของกะทิก็จะลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนใช่ไหมครับตัวน้ำ
ค่ะ ค่ะ อ่าเราถึงต้องคนคนให้มันเข้ากัน
ใช
แล้วก็ไปลง
่ อันนี้เดี๋ยวเราผัดให้ตัวกะทิร้อนนิดนึงนะครับ
ค่ะเกรดยังไงอาจารย์ว่าได้แล้ว
เดี๋ยวพอเขาเริ่มเดือดพล่านนิดนึงใช่ไหมครับเขาจะมีไขมันของกะทิออกมานิดหน่อยเขาเรียกว่าแตกมันนะครับพี่เอาเขาก็จะข้นขึ้นลำดับที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตัวของน้ำพริกแกงมัสมั่นไปเลยนะครับ
ค่ะ ไม่เดือด
เวลาเราผัดเนี่ยเราจะผัดก่อนเพื่อให้ตัวเครื่องเทศเนี่ยเวลาเขาโดนไขมันของกะทิเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ
เริ่มหอมแล้ว เริ่มได้กลิ่นแล้ว
ใช่ แล้วก็เวลาการผัดนะครับเราก็จะค่อยๆเติมตัวหัวกะทิเข้าไปทีละนิดทีละนิด
อ๋อ
ใช่ครับผัดให้เขาแตกมันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ไม่ลงไปทีเดียวอย่างเงี้ย
ถ้าลงไปพรวดพลาดทีเดียวเนี่ยตัว กะทิเนี่ยจะแตกมันช้านิดนึงเราค่อยๆใส่ไป
อ๋อค่ะ
ทีละหน่อยทีละหน่อยครับ สีก็จะสวยขึ้น
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือส่งหัวใจรัวๆมานะคะ ให้เรา และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดแท็กเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อให้กลุ่มเพื่อนๆนะคะ ประชาชนที่อยู่กับบ้านในช่วงนี้ หรือใครที่ต้องการกำลังที่จะมองหางานทำนะคะ เพื่อ นำความรู้เหล่านี้ค่ะ สามารถที่จะไปประกอบอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ติดตามผ่าน Facebook ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งเป็นความร่วมมือนะคะ กับกะทิอร่อยดีกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
หอมไหมครับพี่เอา
ค่ะ หอมมาถึงนี่เลย
อันนี้ก็จะเป็นอาหารว่างมื้อบ่ายๆเนาะที่ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันในช่วงบ่ายสองวันนี้เลยที่เรากำลัง on air อยู่ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะครับพี่เอาด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
ด้วย น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวนะครับก็จะให้รสหวานที่นวลๆหน่อย
แล้วถ้าเป็นน้ำตาลทรายเลยล่ะคะ
น้ำตาลทรายอาจจะใส่น้อยกว่าน้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยครับเพราะว่านั้นเขาจะหวานแหลมถ้าน้ำตาลมะพร้าวนะครับเวลาเราบี้เนี่ยเขาจะละลายในมือเราเลย
อันนี้สำหรับคนทำอาหารไม่เป็นนะคะท่านผู้ชม มือใหม่ยังไงซะก็ถ้าเกิดรับชมแล้วเนี่ยมันต้องได้ทดลองทำเนาะทำได้ไม่ได้แค่ไหน แต่เชื่อเถอะว่ามันมีเรามีขั้นตอนนะคะเรามีสูตรบอกรายละเอียดหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเอาไปลองทำได้นะคะค่ะ
ครับผมต่อมานะครับเราจะใส่น้ำมะขามเปียกเลย
ค่ะ น้ำมะขามเปียก
ใช่ครับ เราจะใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับอย่างสุดท้ายเลยเราจะใส่ถั่วลิสงลงไปถั่วลิสงเอาไปคั่วนะครับแล้วก็มาบดจริงๆนะถ้าถั่วลิสงเนี่ยผมแนะนำให้ทำเองดีกว่าเพราะว่ามันจะหอมด้วยนี่เห็นไหมครับพี่เอาสีสันก็จะประมาณนี้เลย
ค่ะสุดท้ายแล้วเป็นถั่วลิสง เออสีสันสวยงา
มีการแตกมันของกะทินะครับ
ม หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ครับ อันนี้เราก็จะพักให้เย็นได้เลยนะครับพี่เยา
ค่ะ อ่ะ
แล้วส่วนของน้ำอาจารย์ก็เย็นเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็พัก
เห็นไหมครับ มันก็จะใส่แบบนี้เลย พี่เยาลองดมดูไหมครับ
เออ
มันก็จะมีกลิ่นน้ำส้มสายชูขึ้นจมูกนิดนึง
ได้ไหม เออ ใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงมาเคล้าได้เลย แล้วก็ตามด้วยหอมนะครับ พริกสามสี
พริก อืมสีสันสวยงามเลยค่ะ
เรา
มีสีเขียว สีแดง สีเหลืองนะคะ
ใช่
มันช่วยเพิ่มสีสันจริงๆนะคะ
นี่ครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเวลาเราจัดเสิร์ฟใช่ไหมครับ
ค่ะก็ดูน่าทานขึ้น ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กล่อง เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเสียบไม้กันเลยนะครับพี่เยา
ค่ะ
เดี๋ยวผมสอนพี่เยาก่อนดีกว่า
เป็นไก่ อ่า
อันนี้ก็คือไม้ปลายแหลมนะครับ
เราได้เราได้ทดลองแล้วนะคะ
เสียบนะครับ ไขว้กันแบบนี้เลย
ค่ะ
ไขว้กันไป
อ่า
นะครับ เสียบให้เป็นลักษณะที่เป็นเกลียวๆไว้กลมๆ
ดูเหมือนง่ายนะ แต่เดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนนะ
หมูสเต๊กการเสียบไม้เขาจะเน้นบางนิดนึงครับพี่เยา เพราะว่าเขาจะเป็นแบบสุกไว
ค่ะ
เพราะเขาจะใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็เพื่อให้น้ำเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำด้วย จะได้ยิ่งย่างนานยิ่งแห้งฮะ
นี่
ได
อ่า อัน้นี้ฝีมือพี่เยานะคะ
เห็นไหมครับ พี่เยายังทำได้เลย ทุกคนก็ต้องทำได้เหมือนกัน
ค่ะหนึ่งไม้ หนึ่งไม้เนี่ย อ่า ใส่ไก่สองชิ้นนะคะ ที่เราที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ
พอไหวไหมคะ
ไหวอยู่ครับ ไหวอยู่ได้อยู่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราเสียบตัวไก่เสียบเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราระหว่างนี้เราก็จะมาย่างกันเลยนะครับพี่เยา
ค่ะ
อันนี้ก็ไฟแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องให้ไฟแรงก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าไฟตรงนี้มันยังไม่ร้อนนะครับตัวไก่เซเราจะติดตามซี่พวกนี้หมดเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ในระหว่างที่เราย่างนะครับ เราก็จะทาตัวหัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดีด้วยนะครับเพื่อ
อ๋อลงเอากะทิทาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ เพื่อให้เขามีความหอม มีความชุ่มฉ่ำ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีก
เราใส่เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
เทคนิค เวลาที่เราแบบจะไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าเนี่ย ทำยังไงเราถึงจะรักษาความ ความร้อนความสดความใหม่อะไรของเขาอยู่ได้อะไร
จริงๆตอนที่เราไปเสิร์ฟลูกค้านะครับ เราสามารถปิ้งใหม่ๆเลย
ค่ะ
เสร็จปุ๊บ เอาใส่ฟอยล์
อืม ใส่ฟอยล์ห่อ
ห่อให้เรียบร้อย ห่อปิดให้มิดชิดนะฮะ เขาก็จะรักษาอุณหภูมิได้
ค่ะ
รักษาความชุ่มฉ่ำของตัวน้ำที่อยู่ในตัวไก่ได้ ไม่ให้ไก่แห้ง
มันจะไม่ได้เป็นไอน้ำขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันไม่
จริงๆเป็นไอน้ำ อันนี้ขึ้นได้อยู่แล้วนิดหน่อยไม่เป็นไรครับพี่ยาวเพราะว่าเวลาเราใส่ถุงสังเกตนะครับ
อ่าอ่า
เราเอากลับบ้านมันจะแห้งมากเลย
ค่ะ
บางเจ้าเนี่ยเขาก็รัดยางอยู่แล้ว เพื่อแบบเป็นความแบบไม่ให้ตัวน้ำในเนี้ยมันระเหิดออกไป
ค่ะ อ๋อ
พอเราใส่ฟอยล์มันก็จะอบอยู่ มันจะร้อนอยู่
ทีนี้หลังจากที่เราทำแล้วเนี่ย ควรจะถึงมือลูกค้าค่ะ
ถ้าถึงมือลูกค้าเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงเนี่ยก็ยังได้อยู่นะพี่เยา
ค่ะ
ถ้าเราไปขายตามตลาดนัดที่อยู่ใต้ตึกหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ใช้เตา
อืมอืม ไม่ใช้เตาถ่าน
เตาเตาถ่านถูกไหมครับก็จะใช้เป็นเตาไร้ควันแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะตามบ้านตามชุมชนเมืองส่วนใหญ่ก็จะสะดวกกันนะคะสามารถทำในบ้านในชุมชนเมืองอ่ะได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
จะหอมกว่ากันนะ
ถ้าเตาถ่านก็จะหอมกลิ่นถ่านขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อ
กลิ่นไม้กลิ่นอะไรแบบนี้ครับ อีกขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ถ้าไม่สะดวกก็ใช้เป็นเตานี้ก็ได้สำหรับทำในบ้านในออฟฟิศหรือว่าตามตลาดนัดที่อยู่ใต้ตึกใช่
ค่ะเออ ค่ะ สะดวกหน่อยแบบนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของการรอคอยของพี่เหยาเช่นเคยนะคะ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจัดใส่กล่องแบบนี้เลย
ค่ะ อันนี้เราก็จัดใส่กล่อง เหมือนขั้นตอนหลายขั้นตอนเหมือนกันนะเพราะต้องทำหลายอย่างนะคะ แต่ก็พอ แป๊บเดียวออกมาแบบว่าเป็นแบบนี้แล้วก็ดูแล้วไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับ
ใช่ครับ
พี่เยาเองคนไม่คนทำอาหารไม่เป็นนะคะ ก็ยังดูว่าเอ๊ะเราน่าจะพอทำได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะจัดเป็นเป็นเซต อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อย่างบางทีถ้าเกิดบางท่านเนี่ยมีไอเดียอาจจะเป็นรูปแบบอื่นในในการแบบนำไปส่งลูกค้านะคะ
ใช่ครับ หรือว่าเอากล่องแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ฟอยล์เข้าไปด้านในเหมือนที่ป๊อปแนะนำไปตอนต้นนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน
อืม ถ้าอย่างนี้สิบไม้ เราขายยังไง แล้วก็ต้นทุนเป็นยังไงคะอาจารย์
ต้นทุนสิบไม้นี้นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ สามสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่เราขายกันเนี่ยหนึ่งไม้เนี่ยหกบาท
สามสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับ กล่องเนี้ยก็จะประมาณ หกสิบ บาทพี่เอา
อันนี้คือราคาขายเราได้กำไร
ใช่ครับ เราได้กำไรแล้วครึ่งหนึ่ง
เกือบครึ่ง ค่ะครึ่งหนึ่ง
นี่เราก็มีที่คาดแบบนี้ด้วยนะครับพี่เอา
นะคะ
เพื่อจะได้บอกว่าร้านเราอยู่ที่ไหน ติดต่อได้ยังไง
อ่า อย่าลืมอย่าลืมใส่แบบว่ายี่ห้อของตัวเองนะคะสำหรับที่สำคัญเลยคือเบอร์โทรศัพท์ถ้าเกิดแบบว่าเราไปส่งลูกค้าเวลาถ้าเกิดเขาทานแล้วติดใจจะได้โทรโทรมาสั่งได้อีกนะคะ
ใช่ครับนี่เห็นไหมครับ ใช่ ใช่ครับ จะได้มีการซื้อซ้ำแล้วก็สามารถ
อันนี้
Delivery ได้ด้วย เป็นไงครับ
ค่ะ
น่าทานไหมครับพี่เยานี่ครับก็เป็นแพคเกจจิ้งของเรา
ให้ดูนะคะ ค่ะเจอนะคะ
แล้วก็จะมีถุง จะใส่เป็นถุงพลาสติกก็ได้
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นถุงน้ำตาลก็เพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืมค่ะ
เท่านี้พี่เยาว่าแพงไหมครับ หกสิบบาท
ค่ะ หกสิบบาทไม่แพงเลยดูแบบดูเยอะอ่ะดูเยอะนะคะดูปริมาณแล้วแบบคุ้มอ่ะนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นไอเดียดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ
ใช่ครับ นุ่มไหมครับพี่เยา
อืม นุ่มมาก
อ่า ลองกินคู่กับน้ำอาจาดด้วยครับ จะได้ตัดเลี่ยน
ค่ะ ช่วงช่วงนี้นะคะถ้าน้ำหนักน้ำหนักขึ้นก็ไม่ต้องว่ากันนะ
<laughs>
อืม อืมมันก็จะเพิ่มรสชาตินะทำให้ไม่เลี่ยนอย่างที่อาจารย์ว่านะคะ
ใช่ครับไม่เลี่ยนจริงๆด้วย
อืม อืม อร่อยสุดยอดเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหมูสเต๊กของเราในสัปดาห์นี้นะครับพี่ยาว และเดี๋ยวเราพบกับป๊อปนะครับ แล้วก็พี่ยาวได้นะครับในสัปดาห์หน้านะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนก็ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ